Put them in here.
Ja, det
Better them for and here.
Ja.
Okay.
I don't know.
มา เราจะปลูก ผักกัน ย้ายกะเพราเฉยๆนะคะ ย้ายกะเพราลงดิน แล้วก็จะย้ายผักบุ้งบางต้นลงนะคะ ดูแลเข้ามาตั้งแต่ต้นน้อยๆนะคะ ต้นสักกระต้อยหนึ่งนะคะ เพาะหลายต้น แต่เขาเหลือต้นรอดอยู่ต้นเดียว อันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะพี่น้อง เพาะตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้วนะคะ ลุงบอกว่าให้เอาดินเก่าออกหน่อย ที่ขาวๆนี่ก็คือปุ๋ยนะคะ ไม่ใช่อะไร เขาเรียกอะไร เปลือกไข่ ปุ๋ยเปลือกไข่ เดี๋ยวพอนั้นเขาก็จะซอนรากลงไปข้างล่าง ไปหาน้ำนะคะ ข้างในนี่มีแต่น้ำนะ พอถึงเวลาเขาก็จะเอาน้ำมาเติมตรงรูให้มันเต็มอยู่ตลอดเวลานะคะ เราก็ไม่ต้องมาลดอะไรเขาตรงนี้มากแล้ว นะคะ ที่เหลือป้าโมนาก็ จะ อุ้ยอุ้ย จะตัดปลูกผักบุ้งนะคะ เราจะปลูกผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งแซมๆไว้ ได้กินก็กิน ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร แต่คิดว่าน่าจะได้กิน แต่สำคัญมันจะทันเรากินไหมแค่นั้นแหละ เราจะกลับเมืองไทยก่อนน่ะสิ แต่อันนี้คงจะถอดต้องถอดถุงมือ เพราะว่าต้องแซม ต้นหนาๆ ดูผักบุ้งเรานะคะ ที่เราเพาะไว้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ขอตัวก่อนนะคะ ส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ พี่โอมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โอมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มาปลูกผักกันพี่ นะคะ ต่อไปเราก็จะปลูกผักบุ้งนะคะ นี่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ